สวัสดีครับ วันนี้เราก็ มาอยู่กันที่ สถานตากอากาศบางปูครับ ในช่วงเย็นๆ เป็นสถานที่ ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ในยามเย็นครับ วันนี้เป็นช่วง ฤดูหนาว ก็จะพิเศษหน่อยครับ นักท่องเที่ยวก็ จะเยอะ ในช่วงเย็นๆ เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่ามีอะไร ตอนนี้เราก็ เดินมาที่บนสะพานของสถานตากอากาศบางปูครับ เราจะพาไปชมนกนางนวลกัน ไปกันครับ นี่แหละครับ นกนางนวล เยอะมากครับ ช่วงฤดูหนาวของทุกปีก็จะมีนกนางนวลอพยพครับ หนีหนาวมาจาก ทางตอนบน ของประเทศจีนครับ เดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆกัน ว่ามีความสวยงามขนาดไหน ไปชมกันเลยครับ บรรยากาศยามเย็นๆ ชมนก ก็สวยไม่เบาครับ ดูโรแมนติกดี อากาศก็ สบายๆครับ ใครมีโอกาส ก็น่ามาเที่ยวชมสักครั้งหนึ่งครับ สถานตากอากาศบางปู ตั้งอยู่ที่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการครับ ตรงข้ามกับนิคมอุตสาหกรรมบางปู ช่วงเย็นๆแบบนี้บรรยากาศดีมากครับ เหมาะสำหรับ มาตากอากาศ ชมนก เซลฟี่ถ่ายรูป กับนกนางนวลครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ นิ้งแฮ้มเที่ยวไหนไปกัน ขอขอบคุณมากครับ ที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ